ใครโทรมาวะ
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
เชี่ยแล้วเมียเขาโทรมา
จะให้แกล้งแบบไหนอะ
ได้พี่กันเลยอะยังไงก็ได้อะ
อันนี้เพื่อนเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
เป็นผู้ชายแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่กับเมียหรือเปล่า
โอเค เริ่มเลย
ฮัลโหล
อันนี้เจ็ดปะ
อันนี้ใครเหรอครับ
จีจี้เอง
จีจี้ไหน
ไม่เราอันนี้ใช่เจ็ดเจ็ดปะเนี่ย
ใช่ฮะ
อืมทำอะไรอยู่อะ
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ทำงานอยู่ อะไรเหรอ
อยู่กับเมียปะเนี่ย
เปล่าอ่ะ
ว่างคุยเปล่า
คุยเรื่องไหนวะที่ไหนวะ
เธอ ไม่น่ารู้จักเราหรอกมั้งแต่เราอะรู้จักเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูโดนไหนอะ
ไม่บอกหรอก
มีที่โทรมาปะเนี่ย
ไม่ใช่
ที่ที่เคยเรียนสตรีปะ
รู้ได้ไงอะ
เอารู้ดิก็รู้มีอยู่ที่เดียวเคยเห็นอยู่เคยเจออยู่ที่เจอบ่อยอยู่
อืมถ้าบอกว่าไม่ใช่นี่จะเชื่อไหม
ไม่รู้ว่าตอนนี้ งงว่าใครวะเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องรู้หรอกเดี๋ยววันนึงก็รู้เองแหละเราวันนี้ทำงานอะไรอยู่เนี่ย
ก็ ทำอยู่โรบินสันนะ
อืมเหนื่อยไหม
หึ
เหนื่อยหรือเปล่า
ไม่เหนื่อยหรอกสบายนั่งตากแอร์
อืม
ใครเหรอเนี่ย
ไม่บอกปล่อยให้งง
แล้วงงเลยอ่ะแล้วไม่รู้จากไหนเนี่ยเบอร์เหมือนเบอร์แม่ตอนแรกมันรู้ว่าเบอร์แม่เลย
อ้าวเดี๋ยว ใช่เหรอเบอร์เรา
เออ
เบอร์แม่เธอเหรอ
08080เนี่ยใช่เลย
ก็เบอร์แม่แล้วแหละคิดซะว่าเบอร์แม่แล้วแหละเบอร์แม่คนที่สอง
เอา
คิดซะว่าเป็นเบอร์แม่คนที่สอง
เป็นนี่แหละที่เหลือนี่แหละ แม่คนที่สอง
คิดยังไงก็ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้อ่ะเย็นๆให้คนเดียวแม่คนที่สองคือมีนาคนเดียว
เฮ้ยใช่ดิ เรามันมาทีหลังอะเนาะแล้วทำไมแบบเรารู้จักเธอตั้งนานอะทำไมเราไม่รู้ว่าเธอมีแฟนวะ
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครอ่ะ
เธอก็อาจจะไม่รู้จักหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเผยตัวตนไงตอนที่เราเห็นเธอครั้งแรกอะ อันนี้แต่เราก็ไม่ควรพูดในตอนนี้แล้วแหละเพราะว่า เธอเองก็มีแฟนแล้วใช่ปะล่ะ
อ่าฮะ
อืมจริงๆก็เป็นสิ่งที่อยากพูดก็หลายอย่างอยู่แหละตอนแรกตั้งใจว่าจะพูดแต่ว่าแบบ ไม่พูดดีกว่าเพราะว่าเพิ่งมารู้ว่าเธอมีแฟนแล้วเอ้า
สายถูกตัดไปเนื่องจากเงินในมือถือฉันหมด
ใครโทรมาวะ
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
เชี่ยแล้วเมียเขาโทรมา
ครับ
ไอ้เบอร์ใครเหรอคะ
หืม
นี่เบอร์ใครเหรอคะ
ได้ยิน เออเบอร์จี้ครับ
ชื่ออะไรคะบอกได้ไหม
ชื่ออะไรอ๋อชื่อจีจี้ครับผม
ได้อยู่จันทบุรีหรือเปล่าคะ เป็นคนที่ไหนเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนจันทร์แต่ว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพ
อืม เออได้โทรมาหา ได้โทรมาหาคนชื่อเจดหรือเปล่าคะ
เออใช่ค่ะอันนี้ใครคะเนี่ย
ไอ้แฟนเจค่ะ
อ๋อแฟนเจนเหรอ
ใช่
แล้วอันนี้โทรมาได้ยังไงคะเนี่ย
พอดี เจเขาเอาเบอร์ให้อะค่ะ
อ๋อเจเอาเบอร์ให้เธอเหรอ
ใช่
เขาพูดว่าไงอ่ะ
เขาพูดทำนองว่ารู้จัก เจมานานแล้วอะไรอย่างนี้
เขาพูดทำนองว่ารู้จักกับเราเหรอ
รู้จัก ว่าคนที่โทรรู้จักกับเจนานแล้วอะไรอย่างนี้
อ๋อใช่ใช่รู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าแบบไม่ได้มีอะไรกัน
แล้วรู้จักเจได้ไงคะ
ก็ มันรู้จักนานแล้วตอนสมัยเรียนค่ะ
อ๋อ
ใช่มันนานมากแล้วแล้วก็พอได้เบอร์ก็เลย รอรอรอโทรไปหาดูอะไรเงี้ย แต่โทรไปเฉยๆนะไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้บอกว่าเออแอบชอบหรือว่าชอบมานานแล้วอะไรอย่างนี้หรอก
ก็ ถ้าจะให้พูดตรงๆ ก็เป็นคนที่เคยแอบชอบนานแล้วแล้วก็เพิ่งโทรไปเมื่อกี้อะตอนเราโทรไปครั้งแรกเลยนะเราไม่เคยโทรคุยกันโทรไปเมื่อกี้แล้วเพิ่งรู้ว่าเขามีเมียแล้วอะ
ค่ะ
ใช่ อันนี้ เราไม่รู้จริงๆนะเธอคบกันมานานหรือยังอ่ะ
ได้สักพักแล้ว
อืม ตกใจเลยอ่ะตอนแรกนึกว่าแบบจะโดนเธอด่าซะอีก
เขาบอกให้โทรมาถามค่ะเขาเห็นบอกว่าเออชอบเจ อะไรอย่างนี้ แล้วอยู่ๆก็โทรมา เพราะว่านี่อยู่กับเจตลอดแน่นอนอยู่บ้านอยู่กับแม่ คือว่าคนแถวนี้ ก็ว่าทำไมไม่รู้หรอว่าเออเจก็มีแฟนอยู่แล้ว
ใช่นี่ก็เพิ่งรู้แหละ
ชื่ออะไรนะชื่อเจหรือเปล่า
ไม่ใช่ชื่อจี้ อ๋อเราอันนี้โทรมาถามเฉยๆใช่ไหมคะ
เขาแค่บอกแค่โทรมาบอกว่าเออเขาก็มี แต่แล้วอะไรอย่างนี้
อืมแต่เราก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
ครับผม แบบนี้ แบบนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะก็ไม่อยากให้ติดต่อเขาอะไรนี้เพราะว่าเขาก็มีเราอยู่
เข้าใจเข้าใจเราเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ก็น่าจะแบบเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะก็เป็นผู้หญิงด้วยกันเราเห็นอกเห็นใจ อืม
ค่ะ
เข้าใจความรู้สึกค่ะ ไม่รู้จริงๆไงก็เลยโทรไป ถ้ารู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วก็คงไม่โทรอืม
ค่ะ
อันนี้ก็คือก็หลังจากนี้ก็คือโทรไม่ได้แล้วใช่ปะ
คุยได้โทรมาหาแฟนเลย โทรมาใน เหตุผลหรือว่าอะไร
แบบ เพื่อนนะคะ
อันนี้ ไม่ได้ชื่อเจจริงใช่ไหม เราอยากถามแค่นี้เราอยากถามตรง
ชื่อ ชื่อจี้ค่ะ ก็น่าจะไม่โทรแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ถามเฉย
ๆค่ะ
ๆครับผม
อันนี้ถามเหตุผลเขาก็เลยบอกเขามาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าเจเขาทำงานอยู่
อืม
แล้วเขาก็ทักมาบอกเขาบอกว่าเขาจะเล่าให้ฟังอีกที
แสดงว่า
มันก็เลยโทรไปก็แบบเออจะโทรมาแล้วว่าเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างนี้
เราว่าเธอโชคดีแล้วที่เธอมีเจดอะ แบบเขาเป็นผู้ชายเรามองว่าเขาซื่อสัตย์กว่าคุณอะแบบ ขนาดตอนที่เราโทรไปไม่ได้อยู่กับเธอเขายังไปเล่าให้เธอฟังอะ ถือว่าเธอโชคดีนะ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะที่มีเจดอะ
ค่ะ
เราฝากดูแลเจดด้วยนะ
ค่ะ
เจดเขาเป็นคนดี
ใช่
อืม เราฝากเธอดูแลด้วยนะ
เราก็ดูแลของเราดีเราดูแลเขาทุกอย่างเลย เราดูแลเขาดีทุกเรื่อง
อืม ดูดีแล้ว
แล้วพ่อแม่เขาเราก็ดูแล
ดีแล้ว เพราะว่าผู้ชายดีๆแบบนี้ก็หายาก
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วว่าคุณที่จริงแล้วคุณชื่อเจนะแบบเลยอยากถามจริงๆ
อะไรถามว่าอะไรนะ
ก็เลยอยากถามจริงๆแบบถามตรงๆว่าชื่อเจหรือเปล่าที่แรกที่เราถามนะก็เลยแบบ ลองพูดหรือว่าลองถามดูรู้จักสมัยเรียนเหรอ
ใช่รู้จักสมัยเรียน
เรียนที่ไหนอะสตรีอะ
เรียนเต
ที่ไหนนะ
เต กูพูดทางเขาพูดตามไม่ชัด
แล้วได้เบอร์เจมาจากใครอะ
จริงๆก็ สตรีก็จริงๆก็มีมานานแล้วแหละ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์เก่าของเจดอะ
ใช่
ใช่เรามีมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้โทรอย่างที่เราบอกเธอไปเมื่อกี้ไงว่า แอบชอบมานานแล้วแต่ว่าแบบไม่เคยได้ ไปจีบแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยแบบเปิดใจแบบว่า แบบรู้สึกเหงาอ่ะแบบมันไม่มีแฟนมานานอะไรเงี้ยก็แบบเอ้ยก็มีคนหนึ่งที่เราชื่นชอบแล้วก็เราคิดว่าเขายังโสดอยู่อะไรเงี้ยก็เลยลองติดต่อไปดู แล้วก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละว่าจริงๆเขามีเธอแล้วอ่ะ
เราก็เลยโทรมาหาไม่ได้ จะโวยวายจะด่าหรอกเราแค่ถามเฉย
ตอนแรกเราคิดว่าแบบเธอจะโดนเธอด่าด้วยซ้ำ แต่เธอไม่ด่าเราขอบคุณนะ
ๆเราก็ดูแลคนของเราดีแหละ มันก็เป็น มันก็มีมุมแหละที่ไม่อยากให้ใครยุ่งอะไรอย่างนี้
เราก็ยินดีด้วยแหละถ้าแบบว่า สองคนเธอต่างคนต่างแบบดีต่อกันและกันอะไรเงี้ย ดีใจด้วยนะ เราดีใจด้วยนะเธอ
ค่ะ
เราอันนี้เธอชื่ออะไรเหรอ
ชื่อวี
วี
ใช่
อืม ถามอะไรหน่อยดีเราเป็นเพื่อนกันได้ไหม
เรากับเธอเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่เคยจะอยากเป็นเพื่อนกับเรา
ก็เห็นเธอเป็นคนดีอ่ะเราก็อยากมีเพื่อนแบบเนี้ย แต่เราก็ถามเฉยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เราไม่รู้เราควรต้องรู้สึกยังไงเข้าใจไหมกับเพื่อน เป็นเพื่อนที่แอบชอบแฟนเรา ที่เราดูแลอย่างดี แล้วเราต้องรู้สึกยังไงหรอ
เรา มีอะไรจะสารภาพ ฟังอยู่ไหม
ฟังอยู่
อ่ะสิ่งที่เราจะสารภาพก็คือจริงๆแล้วว่าเราไม่ได้เคยแอบชอบเจด
อือฮะ
จริงๆแล้วเราแค่ดัดเสียงผู้หญิงแกล้งอยู่เฉย
จริงผมเป็นผู้ชายครับ
เป็นคนเดิมไอ้ที่คือห้องคืออะไรอ่ะ
ผมแสดงครับ
เฮ้ย
มันคือ acting ครับผม
แล้ว เราได้เบอร์แฟนเรามายังไงอ่ะ
ก็คนดูให้ผมมาครับ
ตายแน่
<laughs> อันนี้โกรธไหมครับนี่โกรธไหมถามจริง
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
ไม่โกรธนะครับโอเคก็ ผมทำคอนเทนต์แบบว่าให้คนดูอ่ะคนดูคนไหนที่อยากจะลองใจแฟนตัวเองหรือว่า อยากจะลองใจเพื่อนตัวเองอะไรเงี้ยก็สามารถแบบเอาเบอร์มาให้ผมได้อะไรเงี้ยผมก็เลยนั่นแหละโทรไปลองใจนั่นแหละแล้วทีนี้เจดเขาก็ แบบติดต่อไปหาเธอใช่ไหมว่าแบบเออเราโทรไปอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
ใช่นั่นแหละก็ถือว่าเธอก็โชคดีเพราะยินดีด้วยครับผม
ช็อก
<laughs> ชอบ
ไหนเนี่ย
ตอนแรกก็คือจะแบบไม่เฉลยแล้วนะแต่ว่ากลัวว่าจะไปคิดมากแล้วก็ไอ้นี่ไงก็เลยแบบเฉลยดีกว่ากลัวว่าจะไประแวงไงครับว่าแบบเดี๋ยวจีจี้จะไปแบบว่าจะโทรมาหาแฟนเราอีกไหมนะ <laughs> โอเคครับไม่โกรธกันนะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ไม่ โอ้ย
โอเคครับก็ใครที่อยากจะลองใจแฟนตัวเอง หรือว่าอยากจะแกล้งแฟนตัวเอง หรืออยากจะแกล้งคนรู้จักนะครับก็สามารถเอามาให้พี่กันแกล้งได้ ตอนพี่กันไลฟ์ในแอปไดโนเสาร์เวลา2ทุ่มสำหรับคนที่ยังไม่มีแอปไดโนเสาร์ไปกดดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะจากนั้นค้นหา ID Beer Pong นี้นะครับแล้วกดติดตามไว้เจอกันตอน2ทุ่ม